โอเคครับผมทุกคนก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ช่อง AHLEXTH เช่นเคยนะครับ ก็ในเกม Zone four Thailand เหมือนเดิมครับผม คลิปนี้ก็จะมาทำคลิปรีวิวเซตอ่าอะไรวะเขาเรียกว่าเซตเซตแชมป์ใช่ไหมเซตแชมป์นะครับผมซึ่งผมไปแลกมาที่จริงเมื่อคืนนะผมประกาศขายเซตคริสต์มาสไปนะครับแล้วก็มีคนบอกว่าอยากแลกนะครับผมก็เลยไปแลกมานะครับเป็นเซตนี้พอดีแหละได้ทำคลิปเลยนะครับพอทำคลิปเสร็จผมก็จะประกาศขายเซตนี้ไปอีกทีนะครับผมเป็นเซตแชมป์ระดับ legend นะทุกคน ส่วนสามหลังก็เป็นสามหลังนักนักขุดนะก็จะบวก critical ห้าจุดห้า แล้วก็ damage สิบสี่จุดเจ็ด นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ไม่ได้ยัดลูกแก้วเลยนะครับก็ไม่มีมี critical damage บวกยี่สิบนะครับ แล้วก็ ส่วนหลัง เป็นบวกสิบนะครับผมอเจ็ดสิบแล้วก็มีบวก critical สิบจุดแปด นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วน normal เนี่ยจะใช้เป็นเซตเลื่อยนะครับทุกคนที่ประกาศขายไปแล้วแต่ยังขายไม่ออกนะตอนนี้นะผมซื้อมาเจ็ดร้อยแล้วก็ขายเจ็ดร้อยนะครับ คือขายขาดทุนเลยนะครับ อันนี้แก้วนี้ผมซื้อมายัดเองนะทุกคนย้ำนะครับว่าลูกแก้วนี่ผมซื้อมายัดเอง ส่วนเซตที่ผมซื้อมาคือบวกสิบแบบนี้เลยแต่ไม่ได้ยัดลูกแก้วนะครับ ก็จะมีลูกแก้วบวกสิบห้าขาวสิบหกขาวสิบห้าเหลืองสิบหกเหลืองสิบหกเหลืองสิบห้าเหลือง สิบห้าขาวสิบหก ขาวสิบห้าขาวประมาณนี้บวกสิบห้าบวกสิบหกสีขาวกับสีเหลืองนะครับ สีเหลืองนี่น่าจะมีสี่เม็ดนะทุกคนนอกนั้นสีขาว สีขาวอีกห้าเม็ดนะครับประมาณนี้นะครับ ทุกคนโอเคส่วน skill ที่ผมใช้นะครับผมทุกคนก็เป็นบวกเก้าเช่านะทุกคน เช่าเหมือนเดิมนะครับซึ่งยังหาซื้อ E ไม่ได้เลย <laughs> ตอนนี้ E ยังอยู่ที่บวกเจ็ดนะทุกคน โอเคเดี๋ยวมารีวิวด้วยกันลงซับเวย์เลยแล้วกันนะครับง่ายดี ลืมสลับเซตลืมสลับเซต ไอ้บ้าเกือบแล้วไง นี่เลย มันใส่แค่หกส่วนก็สามารถ E ได้แล้วนะครับไม่ต้องมีส่วนลงส่วนหลังเข้ามาเกี่ยวเหมือนเซตซานต้านะครับทุกคนนี่ครับมันจะมีบอกข้างล่างนี้ครับนี่เลยไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า <laughs> หน้าจอเนี่ย มันอ่านว่า bowling cost e skill e skill special e e special skill นะครับประมาณนี้แล้วกันไม่พูดมากแล้วอันนี้เป็นลูกแก้วที่เขายัดมานะครับอันนี้ผมไม่ยัดผมยัดแค่สองลูกก็คือลูกแก้วดำนะครับ บวกสิบหก ส่วนลูกแก้วม่วงเนี่ยเขายัดมาอยู่แล้วนะครับซึ่งจะซื้อมาถอดก็เปลืองตังค์นะครับ <laughs> โอเคจะรีวิวด้วยการลงซับเวย์เลยแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าซับอื่นเนี่ยจะลงไหวหรือเปล่า แต่ลองลองซับเวย์ก่อนแล้วกัน อุ้ยแหลกมากเลยอ่ะทำไมแหลกอ่ะ ทำไมแหลกอ่ะน้อง ไม่ใช่แล้ว แหลกเฉยครับแหลกเฉยครับ ปิ้วปิ้วเอียนไม่ค่อยเร็วนะ <laughs> แถมเสียงแบบ ปิ้วเสียงโคตรน่ารักอ่ะ E ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่าได้อยู่แหละนะครับมัน E ง่ายด้วยครับดูครับวงกว้างมาก ขนาด regen ยังกว้างขนาดนี้ไม่รู้ว่า นั่นจะกว้างขนาดไหนนะไอ ultimate อะ เสียงโคตรน่ารักเลยเสียง E คิว ก็ถือว่าดีอยู่นะทุกคนวงกว้างดีนะครับ เป็นการเคลียร์บอทได้ดีมากนะครับผม เนี่ยตุ้ม แต่มันช้าครับ แค่นั้นแหละ แค่นั้นเลยครับช้าครับไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ อันนี้ไม่น่าหมดนะผมว่า อุ้ยหมดเลยเหรอ เฮ้ยเอาเรื่องนะ หมดเลยนะทุกคน เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่อง หมดวงเลยครับผมยืนเยอะๆเมื่อกี้นะครับ เฮ้ยลืมลืมลืมดูไอ้นั่นเลย <laughs> ลืมบอกแบบ stat เลยอ่ะ ลืมให้ดูแบบ stat เลยมันบวกอะไรบ้างนะ เดี๋ยวค่อยดูท้ายคลิปแล้วกันเนาะถ้าผมไม่ลืมบอกนะครับ อยู่ๆเล่นเล่นไปนี่ลืมก็มีนะครับ อิวโดนหมดครับโดนหมด ไปต่อช่วงนี้กุญแจ drop ง่ายนะ ว่า กุญแจที่ให้เอาไปแลกของอ่ะมันได้ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมไม่เหมือน patch ก่อนนะ patch ก่อนนี่กุญแจแลกได้ของดีมากนะ ตัวนี้กุญแจไม่ไม่ค่อยหรอก เมื่อก่อนก็แลกตั้งร้านหนึ่งวันได้ยี่สิบสี่ช่องอ่ะทุกวันนี้ไม่มีเลยครับมีแต่แบบคริสต์มาสสุ่มฉายาคริสต์มาสอะไรประมาณนี้ทุกคน คนก็เลย <laughs> ไม่นิยมซื้อสักเท่าไหร่นะเมื่อก่อนนี่เห็นถามซื้อทุกวันเลยเอาไม่โดน แล้วดูครับพอ E เสร็จแล้วกว่ากว่ากว่ามันจะหันมาได้ คือช้ามาก หนึ่งนาทีสิบแปดวิเร็วอยู่นะครับ วอลแกชาแมนสองนาทีสี่สิบวิเลยนะครับเกือบไม่ได้ระดับ S นะแกชาแมนนะที่ผมรีวิวไปอะ เซตของ คนดูที่ให้ผมมารีวิวอะ ตูมเรียบร้อยฮะ ดูครับกว่าจะยืนได้ครับกว่าจะหันแบบมายืนปกติครับโดนด็อกเตอร์แอนิมอลคว้างอันนี้ใส่แล้ว ดูตัวอีกที ดูนะครับปุ๊บเสร็จเลยเนี่ยครับถ้า ถ้าเยอะครับถ้าเยอะจริง ชิบหาย ส่วนรวมก็ผมชอบอยู่นะ หรือว่าจะเก็บไว้ใช้ดีวะเซตนี้ จะขายหรือเก็บไว้ใช้ดีครับทุกคน ไปต่อระดับ S ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ ลองลงดันเกรฟดูนะครับ สี่ดันนะ ว่าสามารถลงอันไหนได้บ้างนะครับผม ลองลงดูลักกันนะครับ คลิปหน้านะครับผม ส่วนคลิปนี้รีวิวพอคร่าวๆก่อนแล้วกันสำหรับลงซับนะครับ ลงให้ดู ว่ามันอียังไง มันดียังไง ประสิทธิภาพยังไงนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปลงให้ดูนะครับ ดันเกรฟทั้งสี่ดันเลยนะครับ จะลงให้ดูว่าสามารถ เอ่อ ไอ้เหี้ย อีเลยเหรอ มันสามารถลงได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละนะครับ โอ้โห อะไรวะน่ะ ตุ้ม ไกลอยู่นะ โอเค ไม่ได้ระดับ S ก็ไม่เป็นไรนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นลงซับเวย์ ซึ่งผมก็เคยเล่นเหมือนกันนะเซตนี้ตั้งแต่เซิร์ฟแท้แล้วผมไม่เคยเล่นเซตแชมป์เลยนะครับ นี่ก็เพิ่งเคยเล่นเหมือนกันครั้งแรก ผมก็คือได้มาเมื่อคืนนะครับ แล้ววันนี้เช้ามาอัดเลย อัดคลิปเลยนะครับ ทำคลิปให้ทุกคนดูเลยนะครับ เป็นเซตแชมป์นะทุกคน legend นะนี่เป็นระดับ legend นะ ก็ status ถ้าบวกของไอ้นี่ด้วยก็ประมาณนี้แหละนะครับ สามพันเจ็ดร้อย สเปรย์ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็ critical เนี่ย สามสิบแปดจุดเก้า damage หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เลยนะ damage นี่เยอะอยู่นะทุกคน ถ้าไม่มีเลื่อยนะ ลองถอดเลื่อยดู ถ้าไม่มีเลื่อย ก็จะประมาณนี้ใส่แค่ของ ดี อี ประมาณนี้นะครับผม ฮิตก็พันสี่ special พันแปดนะครับ คียี่สิบแปด damage เก้าสิบสี่ ลดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ประมาณนี้แหละนะครับผมทุกคนก็ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมส่วนคลิปหน้านะครับ ผมจะทำคลิปเป็นคลิปอ่ะ ลงดันนะครับผมลงดันเกรฟทั้งสี่ดันเลยนะครับ จะลองจะลองดูนะครับผมว่าเซตนี้สามารถลงดันเกรฟอันไหนที่ได้ระดับ S บ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผมคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว